สวัสดีครับพี่น้องนะครับวันนี้นะครับ จะพาท่านนะครับมาชมนะครับ เขาเรียกว่าผูกสนตะพายนะครับแบบเร่งด่วนนะครับใครๆก็ทำได้ แบบง่ายๆนะครับ เรามาดูการสอดนะครับ ประมาณนะครับ1นิ้วนะครับหรือ2นิ้วนะครับโดยประมาณนะครับ โดยเชือกนะครับหมุนนะครับ กะดูนะครับหมุนนะครับหมุนเพื่อจะ สอดนะครับ รูตรงกลางนะครับเส้นมี4เส้นนะครับสอดเข้าไปเลยนะครับ แบบเร่งด่วนนะครับใครๆก็ทำได้นะครับนี่ก็ลองเชือกนะครับเชือกนี้ก็เป็นเชือก เบอร์นะครับเบอร์6หรือเบอร์5นะครับนี่ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สอดนะครับเพื่อจะ ให้เชือกนะลอดเข้าได้นะครับ ลองสอดอีกครั้งหนึ่งนะครับ แบบเร่งด่วนนะครับใครๆก็ทำได้นะครับสนตะพายหรือว่าการ ผูก เชือกนะครับ สำหรับมัดโคหรือกระบือหรือควายนะครับหรือวัวนะครับ ครับโลดดูแล้วนะครับประมาณนี้นะครับ ส่วนเราก็จะทำนะครับโดยการหมุนนะครับ หมุนนะครับ เพื่อจะนำหัวเชือกนะครับลอดอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงกลางนะครับ หมุนยังไม่ถูกนะครับ ครับ หมุนคนละด้านนะครับเพราะว่า จะล็อกกันพอดีนะครับ ครับนี่ก็ใกล้จะถูกแล้วนะครับ แบบเร่งด่วนนะครับ สอดเข้าไปนะครับ สอดเข้าไปแล้วก็ เราก็ดึงนะครับ ถ้าถามว่าอยู่ไหมนะครับ แบบเร่งด่วนนะครับอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะลนนะครับ ไฟฉายนะครับลน นะครับดึงนะครับ ดูเชือกอีกทีลอด นะครับลอดได้ไหมนะครับถ้าลอดไม่ได้ก็ ดึงอีกทีนะครับ ดึงอีกทีนะครับเพื่อจะให้เชือกที่เราจะ ผูกสนตะพายวัวควายนะครับ ยังนะครับ ยังรูก็ยังเล็กอยู่นะครับเดี๋ยวจะจุดอีกทีหนึ่งนะครับจุด ไฟนะครับหรือว่าไฟเช็คนะครับ จุดอีกทีหนึ่งนะครับแบบง่ายๆนะครับ แบบง่ายๆแบบเร่งด่วนนะครับ ได้แล้วนะครับ เข้าแล้วนะครับก็จะ ในการเผานะครับตรงรูนะครับรูที่อยู่คนละ ฝั่งนะครับ มันจะล็อกกันพอดีนะครับ เพื่อให้ความมั่นใจนะครับก็เราก็ จุดไฟนะครับ ไปเช็คนะครับลนนะครับ ดูหัวเชือกนะครับดูว่าจะเข้าได้ไหมก่อนที่จะ นะครับก่อนที่เราจะ ลนนะครับจุดสุดท้ายนะครับ ดูต่อไปนะครับ แบบเร่งด่วนนะครับ คลิปนี้นะครับทำแบบเร่งด่วนนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับที่ มุมด้าน ขวามือนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับ สีแดงๆนะครับ สีแดงนะครับด้านมุมด้านขวาของมือของท่านนะครับ ได้แล้วนะครับ ได้แล้วเราก็จะจุดนะครับ แล้วก็ดึงดูนะครับเราจะจุดดูว่าอยู่ไหมครับนี่ นะครับ จะดึงเชือก นะครับแล้วก็ดูว่าจะอยู่ไหมนะครับแบบเร่งด่วนนะครับ แบบง่ายๆนะครับแบบเร่งด่วนใครๆก็ทำได้นะครับ ง่ายมากนะครับ ตอนต่อไปก็ ลนนะครับ ตรงที่ ชี้นะครับ ลนเพื่อจะปิดรู นะครับ ร้อนนะครับธรรมดาต้องใช้น้ำลายหรือน้ำนะครับ จะลืมนะครับนี่ขออภัยด้วยนะครับ ลนอีกครั้งนะครับเพื่อ เก็บรายละเอียดนะครับหรือว่า เพื่อไม่ให้มันหลุดนะครับ อาจจะแน่นนิดนึงนะครับ ถ้าหลวมมันจะใหญ่นะครับหรือว่าดูแล้วไม่สวยดึงดูนะครับ ครับดึงดูนะครับ ถ้าเราจะไปผูกวัวผูกควายนะครับเราก็มัดแบบนี้นะครับ เพื่อ เวลาเราถอดง่ายนะครับ ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงเก็บเกี่ยวนะครับซึ่งรถไถก็ กำลังเก็บเกี่ยวนะครับซึ่งวัวควายก็ต้องผูกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะลงข้าวเขานะครับซึ่ง ปีนี้ฝนฟ้าก็ไม่ค่อยตกนะครับ ครับตรงนี้นะครับรถเกี่ยวข้าวนะครับกำลัง เกี่ยวข้าวนะครับก่อนที่เราก็จะนำควายมาผูกนะครับ ครับขอบคุณมากครับ ครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่ง ให้ด้วยนะครับ กดติดตามนะครับมุมด้านขวามือ